นี่ทุกคนตอนนี้แม่นเฮาฮอดเรือนจันทน์แล้ว มากันสามคนเพราะว่าพ่อเพิ่นเมื่อยเพิ่นพักผ่อนอยู่ห้อง เขามาซื้อปี้แล้วเด้
หลาย ไปสามคนที่ ประมาณห้าสิบพัน คนละสามสิบพัน
ปี้ข้าวส้ม
คนละสามสิบ
สามสิบพันกีบ
คู่หนึ่ง เช่าชุดหั้นมีราคาเริ่มต้นห้าสิบพันถึงสามแสน
แม่นแหละ
แล้วก็เลือกเอาว่าเจ้าสิเช่าชุดเท่าใด
ไปรอเบิ่ง จ้า ป่ะ
เพิ่นเกาผมให้ เพิ่นนุ่งให้ มาถ่ายรูป คันเราบ่นุ่งก็ได้เป็น
ได้ บ่เช่าก็ได้ แต่ก็เลาะ
กินกินไปด้วย สีเหลือง
บ่อนเพิ่นเช่าชุดอยู่ไสอยู่เทิงเรือนนี่บ่ ไปเข้าไปเบิ่งชุดกันเลยทุกคน
ไปนั่งทางจะนั่ง
เออได้โอเค
กินเยอะ นุ่งตอนไหน
<laughs> ตอนใดแม่ข้อยอะ เออเพิ่นบ่นั่นเพิ่นก็บ่ได้ห้ามแต่การนุ่ง
ก็ตลอดเพิ่นสิแสดงหยังเพิ่น อยู่ไส
ได้มาแล้วก็มาใส่นำกันให้มันแล้วอีแม่
มีแต่พะเบียงละล่ะ
แม่จะเอาตัวใด
แม่นทะเบียนไม่เท่านี้
ตัวนี้กับตัวนี้ได้บ่อุ้ยตัวนี้เอาเนาะ
หมายถึงคันบ่เอาเสื้อล่ะเออบ่คันบ่เอาเสื้อละแสนหนึ่งว่ะ
อืมบ่เสื้อก็แสนหนึ่ง
ฮะคันบอกแม่นคันบอกเสื้อละเส้นหนึ่งคันว่าเสื้อละเส้นห้า
อืม มันร้อนบ่เอาละเสื้อ เอาแต่
เอาแต่แบบเบียงวันนี้เอาเนาะ
แม่น
นี่เลือกซี่แบบเบียง
นี่ทุกคนชุดเราก็ได้แบบนี้เลย แล้ว
<laughs> เกือบบ่แม่น <laughs> กระเป๋า
เกิบของเราเอง เป็นจั่งใดโอเคบ่ทุกคน
งามเด้
กระเป๋านี่ก็อัน
อ
ของเอื้อย
เป็น เป็นสาวเมืองหลวงมื้อหนึ่งเอาบ่ฮอด สองชั่วโมง
ครั้งแรกของการลงอันนี้เลย
งามละบ่เพิ่นเลือกสีถูกได้นี่ เอ้า มาอีแม่ โอ้อีแม่
โอ้ยบ่ถ้าเบิ่งที่ไทยแล้วค่อยเลือกแม่ สุดเงินแม่นบ่สุดคำ
สุดคำเงินละแม่นเฮา
สองไอ้น้องเอาเงินแม่เอาคำผู้เดียว
<laughs> ลูกยังบ่ทันมีคำเทื่อ
ได้เงิน
<laughs> ได้แต่เงิน ไปใส่ต่อ ไป เออไป
อีตำตำตำ
ตำหูกบ่ ให้เพิ่นออกก่อน
แต่ว่าเบิ่งทายคนเบิ่ง ไปนั่งถ่ายว่าที่ไหนตั้งตั้งใจถ่าย
มันไม่ได้ตั้งใจต้องกั้นใจ
โอ้ยมืด เอาเข้าไปนั่งดู เข้าไปนั่งบัดหนึ่ง
เอาได้มาที่ที่นายเดี๋ยวแม่จะเอาให้ ที่ชมพู
โอ้ป่านเจ้านาง เจ้านางหล่าน้อย <laughs> พุ่นเจ้าแม่ อันนี้เจ้า
โอเค
เออ เจ้าแพง
คนน่าหักเลย
หลวงพระบาง
สบายดีหลวงพระบาง
โอ้ต้นไทรแม่นบ่แม่นแล้วติ
เปิดได้บ่
โอ้ต้นน้ำนม
เข้าไปได้บ่
ได้
สบายดีหลวงพระบาง
<laughs> นี่
ว้าวสุด
ไปเข้าภาษีสู่ขวัญไปบา
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเบิ่งอุปกรณ์ เครื่องประกอบในการบายศรีสู่ขวัญของคู่บ่าวสาวเนาะทุกคน จะมีขันหมากเบง ขันหมาก และก็ฝ้ายผูกแขนเพื่อไว้ผูกให้คู่บ่าวสาวเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นฮีตคองประเพณีลาวในการบายศรีสู่ขวัญ และก็เพิ่นก็ยังสืบทอดฮีตคองจนมาฮอดปัจจุบันเนาะทุกคน สำหรับวัตถุสิ่งของต่างๆนี้ที่เพิ่นนำใช้ในการดำรงชีวิตของสมัยแต่กี้เนาะทุกคน เพิ่นก็ยังคงรักษาไว้และสร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ เพื่อจะให้คนสมัยนี้หั้นได้นำสืบต่อฮีตคองประเพณีของแต่กี้ เพื่อว่าจะให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็น และนักท่องเที่ยวต่างประเทศนั้นเพิ่นที่เพิ่นได้เข้ามาท่องเที่ยว ได้เห็นอุปกรณ์ในการดำรงชีวิตของคนลาวในสมัยแต่กี้เนาะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายรูปอยู่แถวลุ่มแล้วแล้ว ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปเทิงเรือนนี่ เรือนแบบนี้ จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่ง เดี๋ยวเราปิ้นกล้องหลังให้ทุกคนเบิ่งแถวลุ่มนี้ นี่ แถวลุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ จะมีหยังแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นอันพิธีบายศรีสู่ขวัญเนาะ เราไปนั่งแล้วล่ะ นั่งคนเดียวเพราะว่ายังขาดอีกฝั่งหนึ่งบ่มีผู้มานั่งนำ เอื้อยเฮากับแม่ โอ้ยมืดแสงนี่
ใหญ่แล้วก็สำบายแหละ ใหญ่แล้วก็สำบายอดเอา ประมาณห้าหกปี บ่ฟังบ่ฮู้ความ เฮาคือกันแหละเฮาคือกันแหละแม่เฮาตะกี้ก็ได้น้อยๆลูกอ่อนใหญ่แล้วก็ใคร
ไปขึ้นไปเทิงบัดนี้ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศข้างในเลยว่าจะมีอีหยังแน่อืมตอนแรกที่เราจะเห็นก็คือเป็นจังซี่
มีเครื่องดนตรีสมัยนี้อันนี้ละนาดนะแม่นแล้ว
ระนาดแม่นบ่ เป็นแบบนี้ทุกคน
ของเนาะ
เพิ่นจะห้ามจับทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นหัวละครนางแก้ว
งามเนาะ
ไปมาต่อด้วยกลอง อันนี้จะเป็นกลอง กลองของสมัยตะกี้ แล้วก็
ค้อง
ค้อง แล้วก็คุม
ไปไสต่อ ไปเบิ่งอุปกรณ์บายศรีสู่ขวัญ
นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นตั้งเวลาแขกมานั่งติบ่คะ
เอ้อนั่น บ่อนรับแขกเนาะ
พาทุกคนไปต่อด้วยห้องโถงเลย
ห้องโถงจะมีหยังแหน่เนาะ
ตัวนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่ จะเป็นประมาณนี้
บ่อนบูชาร้านพระ
นี่จะเป็นเครื่อง เป็นเครื่องพิธีบายสู่ขวัญ
อันตัวอย่างของบายศรีแต่ว่าผ้าขวัญก็ล่มหน่อยหนึ่ง <laughs> มีอุปกรณ์ที่ว่าอยู่ในซาขันหมาก อั่น ซาอั่น ต่าหมากของผู้เฒ่าแต่กี้เนาะ
แม่นเวลาเราจะ
จะมีชื่อบอกแต่ละอัน
แห่เขย
แม่นหวา
แม่นแล้ว
อือ
หรือว่าเวลาขึ้นเรือนใหม่ก็เพิ่นจะเอาแบบนี้
เพิ่นจะได้ใช้ อันนี้อุปกรณ์ไว้เฮ็ด อ่า
จะบอก
บายศรีสู่
อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของบาสีสู่ขวัญ
ความหมายของมัน
ตอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนข้างในทุกคน นี่กระเป๋าอิหยังต่างๆ ขันหมากใส่แอวเงินใส่แอวคำ นี่ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายชายตัวนี้ ชุดแต่งกายประจำวันของผู้หญิง แล้วก็เครื่องแต่งกายชายคือเก่า น่าจะเป็นชุดราชการติทุกคน ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งเรือนครัว เรือนครัวของแต่กี้ นี่ นี่ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เราก็มาซอกหากินข้าวแล้วหลังจากที่เราออกจากเรือนจันทน์มา เพราะว่าหิวข้าวแรงแล้วก็บ่ได้ถ่ายต่อให้ทุกคนเบิ่งตอนที่เราออกเพราะว่าแบตเราเบิดละมาฮอดร้านแนวกินอาหารอิหยังเราก็ได้มาสากอยู่เวียก็ได้มาถ่ายต่อให้ทุกคนเบิ่ง
แซ่บบ่แซ่บอะเด็ก
พ่อแม่เกลี้ยงแล้วข้าวอิหยังเกาะข้าวไข่ดาวอ่ะข้าวไข่เจียว
อยู่ทางฝั่งนั้น
ข้าวผัดแซ่บเลยทุกคน
อยู่ทางอันวัดวิสุนวัดอันโม
เปิด
ร้านวิสุนทางนั้นเบอร์กระแซ่บวัดตุ้มตุ้ม วัดตุ้มตุ้ม มันเป็น
หลังจากที่กินข้าวแล้วนี่เราจะไปต่ออยู่วัดเสียงทองทุกคน เราจะไปเลาะอยู่วัด
อ๋อไม่อยู่ที่เราไว้อ๋อ
เดี๋ยวว่าบ่ไปอยู่
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เบิ่งให้ทุกคนเบิ่งอีก
เสาร์อาทิตย์แล้ว
แบตก็ใกล้จะเบิดแล้ว
เงินใหญ่
แต่เราก็สิพยายามถ่ายให้ทุกคนเบิ่งให้ได้ ว้าวทุกคนฮอดแล้ววัดเสียงทองนี่กะ ฮอดแล้ววัดเสียงทองทุกคนแต่ว่าเราบ่ทันได้เข้าไปเทื่อ นี่พ่อแม่ก็มาถ่ายรูปนี่เราจะพาทุกคนมาเบิ่ง น้ำสองสีทุกคนเพราะว่าน้ำคานกับน้ำโขงหัน ประคบกัน ก็เลยว่าเป็นน้ำสองสีนี่เด้ทุกคน สีนี้แล้วก็สีนั่น ว้าวงามแฮง
และนี่ก็จะเป็นน้ำสองสีทุกคน เพราะว่าน้ำของและน้ำคานเพิ่นประคบกัน ฝั่งนั้นก็จะบ่แม่นฝั่งไทยเทื่อเนาะทุกคน ยังจะเป็นหลวงพระบางอยู่ เพราะว่า มีน้ำน้ำของกับน้ำคาน ไหลผ่ากลาง
เดินทางต่อ
เจ้าแหละ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังไอ้ตู่มันกำลังเฮ็ดหยัง ว่า เพิ่นกำลังจะเฮ็ดสะพาน แม่นบ่สะพาน อันอยู่ไสไอ้ตู่น้ำน้ำคานน่ะ
ร้านกะสีใส
อยู่ฝั่งนั้น แม่นบ่
นี่ตอนนี้แม่นพวกเราก็ได้เข้ามาทางในของวัดเสียงทองแล้ว อยากจะบอกว่างามแฮงถ้าผู้ใดที่ได้มาเห็นและก็ได้มาสัมผัสก็น่าจะรู้เนาะทุกคน ซึ่งว่าวัดเสียงทองนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ว่าใหญ่อีกแห่งหนึ่งเลยแหละทุกคนในหลวงพระบางล่ะ นักท่องเที่ยวทางภายในและก็ต่างประเทศเพิ่นก็มาหลายแฮง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศภาพรวมๆของวัดเสียงทองเลย
ตัวนี้มันเพิ่นกำลังก่อสร้างเพราะว่าวานนี้หั้นเพดานลมมาแรงพายุมาแล้วก็หลังคาเปิดก็เลยว่าเพิ่นสร้างใหม่ เพิ่นเฮ็ดใหม่ ตอนนี้แม่นกลับจากวัดเชียงทองแล้วแล้วก็พากันย่างมา อั่น เลียบน้ำของ ย่างจะกลับหอพักแล้วก็เลียบน้ำของมาเลยอืมเมื่อยบ่
ก็เมื่อย
<laughs> บ่เมื่อยบ่เมื่อยแต่ว่าพักหลายเทื่อแล้วเด้นี่ ไปย่างย่าง
เขาชมวิวเนาะ
ขาปั้นแฮงทุกคนเอ้ยแต่ว่า
เส้นที่บ้าน นั่งย่างลูกเดียวสิเห็นนั่นเห็นนี่แหละ
ย่างอ้อมเมืองได้นี่ อ้อมแบบอ้อมแบบนครหลวง เมืองอันหลวงพระบางนี่
เที่ยวได้เห็น
อ้อมเป็นอ้อมเลยอ้อมน้ำของโคตรกว้างเลย ไหวไหม พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง บ่อนอั่นหอราชวังที่เรามาวานนี้ บ่บ่
ก็ไปว่าแคมของ
สิลงไปแคมป์ของหวะ ลงก็ลง
โอ้ยอยากไปลงไปเบิ่งแคมของเหรอ นอนคือกัน เอาแต่บักสาวนอน นอนปีนทอง
อืม
เผ็ดบ่สะใจบ่
ก็จะ
ใส่มือโลดเด้อ
แซ่บบ่ กินให้มันส่วง
อืม ช่วงหยังก็เมาหยัง
เมาย่าง
เอานี่เด้
<laughs> ย่างหลายแล้วเมา อันนี้จะเป็นไข่ทุกคน
มันตัว
มากินข้าวนำกันเด้อ หลายคาบแล้วเนี่ยนี่
เฮือนจันทร์
ตำหุ่งนี่แต่ก็แซ่บ
บ้านจันทร์น่ะเจ้าไปมันห่างแล้วมัน
มีแต่ข้าวมื้อเช้านี่บ่มี
แจ่วหน่อส้มตัวนั้น
สองตัว เขาบอก
มามากินข้าวนำกัน
อะไรอ่ะ
กินข้าวแล้วก็มีแต่สิพักผ่อนได้บัดนี้
มื้ออื่นเตรียมตัวเมือ
มื้ออื่นเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว กลับนครหลวงเวียงจันทน์
ไปหาเก็บผักเก็บหน่อไม้แกง
ไปหาเก็บหน่อไม้อิหยังแกงแล้วได้บัดนี้ <laughs> คิดฮอดแกงหน่อไม้เด้
แม่นมาหลายมื้อแล้วเดะ
เงินเบิด <laughs> เมื่อกินแกงหน่อไม้บัดนี้ ซิม